ข่าวดีสำหรับลูกหนี้นอกระบบนะครับ เมื่อล่าสุดภาครัฐก็เตรียมที่จะให้ธนาคารของรัฐ อย่างธนาคารออมสินและธกสปล่อยกู้ให้กับลูกหนี้นอกระบบ รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ที่สำคัญก็คือดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนเท่านั้นเอง ถูกมากเลยทีเดียว คุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการจัดการหนี้นอกระบบ หลังจากเปิดให้ลูกหนี้มาลงทะเบียนแก้หนี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มาลงทะเบียนแล้วกว่า เก้าหมื่นเก้าพัน ราย มูลค่าหนี้ก็กว่า ห้าพันเก้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ซึ่งที่ประชุมก็ได้สรุปแนวทางการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ สาม ด้านนะครับ ด้านแรกก็คือการเจรจาไกล่เกลี่ยประนอมหนี้ โดยมีกรมการปกครองเป็นเจ้าภาพหลักนะครับ ก็เอาเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาเจรจาไกล่เกลี่ยกัน ที่สำคัญถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้นอกระบบ คิดดอกเบี้ยเกินร้อยละสิบห้าต่อปี อันนี้ก็ถือว่าเป็นโมฆะและต้องยกเงินต้นให้กับลูกหนี้ ในกรณีที่ลูกหนี้ชำระดอกเบี้ยจำนวนมากและเกินกว่าเงินต้นไปแล้ว ด้านที่สองก็คือด้านการบังคับใช้กฎหมายก็จะมีตำรวจนี่แหละครับเป็นเจ้าภาพจะดำเนินคดีกับเจ้าหนี้นอกระบบที่ใช้กำลังทำร้ายลูกหนี้ทุกราย และด้านที่สามก็คือการให้ความช่วยเหลือด้านการเงินนี่แหละครับ เตรียมที่จะให้ธนาคารออมสินและธกสปล่อยกู้ให้กับลูกหนี้นอกระบบที่มีเครดิตดีรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนเท่านั้นเอง ถูกมากไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้นอกระบบ และเสียดอกเบี้ยสูงๆอีกต่อไป นี่แหละครับการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบ ซึ่งถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ภาครัฐให้ความสำคัญกับการที่จะต้องช่วยเหลือลูกหนี้ทุกรายครับ